สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาตามตัวเลขผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเด้อค่ะพ่อซีกับแม่ปีขายผลไม้นี่ล่ะจ้ายินข่าวเพิ่นฝันได้
เลขใส่นี่มันสิ ออกเป่าอยู่บ่อย่างว่าหรือมันสิออกสิบสี่ว่ะ
เอา เอา
หรือเจ็ดสี่เท่านั้นล่ะเลขหนึ่งกับเลขสี่อันเดียวกัน
มันงวดนี่เลขออกวันพระเด้มันบ่แน่เดิสิบห้าค่ำพุ่นนี้
เออ สิบสี่เลขหนึ่งกับเจ็ดมันอันเดียวกัน
เพิ่นเพิ่นฝันวางใดก็บ่ให้ฟังใหม่กันน่ะบ่ได้ยินพอสิ
เพิ่นเพิ่นฝันว่าอั่นไปเฮือนยายยายหยังยายแดง ไปไปแบบน้ำสร้างอยู่เฮือนเล่าก็เป็นสี่เหลี่ยม
อืมน้ำสร้างคือคือน้ำสร้างแซงสบ้านเฮาสมัยแต่ก่อนนี่บ่
สี่เหลี่ยมคือเออ เออเอาไม้คันไว้เป็นสี่เหลี่ยม
อันไม้กันเออสมัยโบราณเฮาน่ะแม่นบ่
แต่ว่าหากน้ำนี่ขาวงามขนาด น้ำนี่
อืม
น้ำนี่ขาวงามขนาด ก็เลย ห้วยมันขาวงามก็มีตั้งแต่สี่สี่แล้วแหมเอ้ยว่าน้ำสร้างมันเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมน้ำสางธรรมดาคันน้ำสางมันเป็นกลมๆเนาะ
เออมันกลมน้อมกลมมันจะเป็นศูนย์
เออ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม
อันนี้มันเป็นสีเป็นสี่เหลี่ยมบัดนี้สี่เหลี่ยมบัดขาวงามเนี่ย ก็เลยว่ากับคันบ่ท่านกับเจ็ดสี่สี่นั่นแหละเจ็ดสี่สี่หนึ่งสี่สี่ ตัดเล่นแล้วเพราะว่า
เนาะ แม่นอยู่ดิล่ะ
อืม
มันก็ตรงกันก็มีพิมพ์ไปอันเอาอันเมื่อวานพากันไปอัน
อืม
ไปไสก็เมื่อวานมีพิมพ์ไปอัน
ไปวัด
ไปวัดบ้านพักตบไหม พากันไปเสี่ยงซิมซี่
บัดนี้หัน คืน เราคือจากเมื่อนี้เนาะเราแก้ความฝันยังมื้อแรงมาก่อนไปขายของมาก่อนกับฝัน ฝันก่อนสิแจ้งดอก ฝันว่าได้สี่
อืม
เออ บ่เคยบ่เคยฝันเห็นกับฝันเห็นเขาเจ้าจับไปอย่างมาบ่ฝันว่าได้สี่ไหมสี่บางนี้บ่ขาดกับอุ้มไปกับสี่บางเงยนะ
อืม
ว่ามันคือสิเข้ากันแท้ว่ากับยาย
เข้ากันกับเลขแมวฝันพอดีเลยเนาะ
เออ ก็เลยไปเว้าสู่เราฟังแล้วว่าโอ้
เราบ่หัวว่าเราบ่หัวเราะเจ้าบ่
แล้วก็หัวอยู่แล้วห้วยมันแม่นอยู่ว่ามึงไปขึ้นหลายบ่ห้วยจักแล้วว่ะ ฝันก่อนสิแจ้งนี่ว่ะ เมื่อกี้เนี่ยเราก็ฝันก่อนสิแจ้งเนี่ยเราฝันตั้งแต่พุ่นมันถึงตั้งแต่พุ่นศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ด
อืม
เพิ่นฝันนั่นเพิ่นฝันว่าคนอยู่บ้านล่ะปั่นจักรยานไป เอาเด็กน้อยไปให้ว่าซั่นซั่น ให้ว่าซั่นบัดนี้บัดนี้ผู้เฒ่าล่ะย่างนำก้น
อืม
ผมบอกว่า คันบ่ซั่นศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ด
ปาด
บอกปั่นจักรยาน
ปวดหัวเหี้ยอุ้ย
ก็ว่า
ฝันไหม
คันบ่ซั่นก็กลับหัวกับหกศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
เออผมก็เลยว่าคันบ่ซั่นก็ไล่ขึ้นไปหกศูนย์เจ็ดศูนย์อยู่หน้า ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เพราะเราเราเคยปั่นจักรยานปั่นจักรยานน่ะนะ บัดนี้เด็กน้อยให้พร้อมบัดนี้ บัดนี้ผู้เราก็ย่างกันก้นอย่าไรว่าไปนำเอาหลานเพิ่นเอาบักอันนี้มันเอาหลานกูไปเพิ่น นะแปลโอ้แปลคักอยู่ดิ
อืม
เราก็นั่งฟันฟืนอยู่น้องมือเลขออก มาตั้งแต่ไปอุดรน่ะเราก็เลยขี่รถไปหาเรา ก็เลยว่าโอ้จะซื้อรถเด้อแม่เว้ยศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
เขาอีหลีเลยเนาะป๊าด
โอ้ย สามงวดสี่งวดอะดิซื้อเลขอะนะมันมีแต่เลขกันนะนะเลขแหกว่ากัน
ซื้อตัวใดมากกัน ไปซื้อตัวใดกับพี่อาร์มิตรกันกันกัน
เออก็เลยบ่คือจะซื้อเลขเลย ก็เลยว่าพูละ วิทย์สงกรานต์แล้วจะซื้อแม่วะ บอก <laughs> โอ้อันนั้นอยู่เด้ หักอยู่ในคนฝันเจ็ดกับหนึ่งมันอันเดียวกันเนาะ
จ้าแม่น
ก็เลยว่า เจ็ดสี่สี่บ่หรือสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่หนึ่งนี่ล่ะเท่านี้ล่ะ ถ้ามันบ่พลาดนี่นี่มันบ่ละงวดนี้งวดเดียวนี่มันหลายงวดแล้วเด้
ยายเพิ่นฝันแม่นบ่จ้า
ยายฝัน
โอ้ยเนาะ
วันนี้เจ้าของก็มาฝันอีกมันเข้ากันกับลายลาวอีกนะก็เลย ฝันอยู่งวดงวดเมื่อกี้เนี่ยก็คุยกันอยู่กับเมียซื้ออยู่บ่
ฝันจ้ะ ผู้เขามาแลกก็ฝากกดไลค์กดแชร์
สี่หนึ่งมาสิ
กดติดตามช่องโพธิตแม่พิมพ์มีโชคไงเด้อจ้ะอีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวยเหมือนที่พามาเยี่ยมคนดวงเฮงเด้อ คนฝันแม่นเนาะค่ะ
กับซีซีเนาะเย็นซีซี
บ่เห็นกันดนแล้วบ่ได้มาตามดนแล้ว
นี่ล่ะ
สิได้โชคได้ลาภนำกันตัวงวดสิมานี่หนึ่งเมษาหก นี่เด้อจ้ะมาตามผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานให้แล้วเด้อ เอฟ ซี พอชีเพิ่นฝันว่าเพิ่น ได้นอนกับผู้หญิงเด้อค่ะฝันลามกเนาะอุ้มไปหมองหันแล้วก็อุ้มไปหมองนี้ไปนอนนำเขา ก็เลยแปลกมาแบบนี้ละจ้ะ เป็นเจ็ดสี่สี่เพิ่นว่าไปฝันตรงกับแม่เพิ่น แม่เพิ่นก็ฝันเห็นน้ำน้ำสาง บ่อน้ำบ้านเฮาตะวันเป็นสี่เหลี่ยมเด้อค่ะเพิ่นเลยตีเป็น สี่หนึ่ง แต่พอสี่เพิ่นฝันเพิ่นนอนกับผู้หญิง เพิ่นเลยตีเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะเพิ่นให้กับปากเพิ่นนี่ละเพิ่นตีเป็นจังไดก็บ่รู้แต่แม่พิมพ์ก็ว่า เอาตามเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะจ้ะ
เจ็ดห้าเจ็ดหก บ่บ่บ่ซื้อละ <laughs> มันบ่เคยจะซื้อเลขอะนะ
<laughs> แม่ปีแล้วคนบ่เล่นเลขเนาะจ้ะเนาะ
เออคนบ่มักซื้อเลขอะนะมันเป็นจังไดบ่นี่
โอ้บ่ซื้อเลขก็ดีคือกันแต่ว่าฝันให้ให้หมู่ให้พวกนี่แหละมันดีแล้ว
เออ แต่ว่าอบตโทรมาก็บอกอยู่อบตมีเจ็ดห้าหนึ่งบ่ว่าหากบ่ได้บอกเราว่าเจ็ดหกหนึ่ง ว่าท่านล่ะ บ่ได้บอกเราว่าเจ็ดหกหนึ่ง
นี่เด้อจ้ะมาหา
ว่าก็เลยว่าขั้นขั้นขั้นบ่มีอัน
มองของแท้แล้วเด้อซี่เด้อมาหาแม่ปีมาหาพ่อสิจ้ะ
เจ็ด ห้าหนึ่งหัน เจ้าบ่ได้บอกกัน
บ่ได้มาหาเราดนแล้ว
วันนี้ ก็ได้เลยบ่ได้แล้วก็เลยตัดสายกันไปนะ
แต่มาฝันดีคักแน่แท้
เออนี่แหละนะ ก็เลยว่า
งวดที่แล้วก็ฝันได้หกเจ็ดเต็มๆบ่พากันซื้อเลขเพิ่นว่าโอ้ย คนบ่ซื้อเลขก็สิมาฝันแม่นฝันแม่นตลอดเนาะค่ะเนาะงวดนั้นมาก็ได้ สองห้าแปดเต็มๆแม่ปีเอาให้นั่น คักแน่ มื้อนี้ก็เลยมาหาเพิ่นอีกจ้ะ บ่เห็นกันโดนแล้ว
ถ้าเจ้าของที่หนึ่ง
สมาได้ความฝันแม่กับอัน
บอกเจ้า
ลูกตรงกันแต่เนาะพอซีกับแม่เพิ่นฝันจ้ะ ผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
สี่หนึ่งมาบ่สิ
กดติดตามช่องโพธิตแม่พิมพ์มีโชคไงเด้อจ้ะอีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวยเหมือนที่พามาเยี่ยมคนดวงเฮงเด้อ คนฝันแม่นเนาะค่ะ
กับซีซีเนาะเจ็ดซีซี
บ่เห็นกันโดนแล้วบ่ได้มาตามโดนแล้ว สิได้โชคได้ลาภนำกันตัวงวดสิมานี่หนึ่งเมษาหกห้าเด้อค่ะ
อันนี้ล่ะมาบ่พอกันจักเตียพอแต่อัน
นี่ละ เออ โอ้ยขั้นมาอั่น
พอแต่แม่ปี
ห่วย เจ้าอาจจะได้
นี่ละกันมามันต้องได้ไหม
อืม
พอสีอัน
หลายงวด
ฝันตรงกับอัน
มันบ่มีกำลังใจที่ซื้อเลขซื้อหยังนะมัน
คุณยายเฮาเนาะจ้ะ
อืม
บ่ได้
สี่หนึ่งเจ็ดสี่สี่
ซื้อ อืม
ก็ให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำพ่อซีเฮาเด้อนานๆมาหาให้โชคกันเด้อพ่อซีเด้อ
เอาโชคโชคโชคเอาโชคมาให้
ให้เอฟ ซีถืกนำแน่งวดนั้นมาหาสองหาแปดเต็มๆเนาะพ่ออุทิศเนาะ
<laughs> เออ
โอ้ย
ก็ให้ได้โชคได้มานำพ่อซีกับแม่ปีเด้อค่ะงวดนี้ หนึ่งเมษาหกห้าผู้ใดสนใจสินค้าดีมีคุณภาพ สวยจากภายในสู่ภายนอกเด้อค่ะทักเข้ามาหาเด้อ เอฟ ซี เด้อ มีคลอโรฟิลคอลลาเจนดีท็อก ดีเอสจีกาแฟ บำรุงสุขภาพจ้ะแล้วก็ถังเช่ากับสบู่ ผิวสวยจ้ะ ล้างหน้าหน้าใสหน้าเด้งดีจ้ะสบู่ทองคำเนาะค่ะเนาะ ผสม ส่วนผสมแร่ทองคำนี่ล่ะจ้ะแม่พิมพ์ก็ใส่ใส่ละหน้าเนียนหน้าตึงดีจ้ะ ราคาย่อมเยาค่ะ สนใจก็ทักมาได้เนาะค่ะหลังไมค์เนาะแม่พิมพ์จะลง เบอร์โทรให้ทุกคลิปเด้อค่ะเดี๋ยวนี้ สินค้าก็ขายดีจ้ะ แม่พิมพ์ก็ไปส่งให้ทุกมื้อละจ้ะเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็ให้กำลังใจดีเทิงใดตัวเลขเทิงใดของดีไปใส่บำรุงตัวเองกันจ้า ให้โชคให้มานำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ